พยายามที่จะหาคนมาช่วยเรา แต่ณตอนนั้นวินาทีนั้นไม่มีใครผ่านมาเลย เราก็แบบทำยังไงใจตุ้มๆต่อมๆไม่รู้จะทำยังไงเราก็ได้แต่ถามเขาว่าคุณจะทำอะไรอ่ะ คุณจะทำอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะสำหรับเหตุการณ์ในวันนี้กุ้งอยากจะให้ทุกคนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะอย่าเชื่อใจใครง่ายๆโดยเฉพาะคนที่เราไม่รู้จักมักจีมาก่อน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือช่วงที่กุ้งกับอดีตสามีเราได้แยกกันอยู่แล้วแต่เรายังอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันนะคะ ด้วยความที่กุ้งเหงากุ้งก็อยากมีเพื่อนคุยเนาะ ก็อย่างที่บอกแหละค่ะคือกับอดีตสามีเนี่ย ไม่ว่าเราจะเป็นแฟนกันหรือเราเลิกกันแล้วเขาก็จะไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาคุยกับเราอยู่แล้ว ก็อยู่ด้วยกันเหมือนเรา อยู่ตัวคนเดียวอยู่แล้วเราก็เลย หาเพื่อนคุยทางอินเทอร์เน็ตโดยแชทหาคู่ทาง online dating เหมือนเดิม แล้วกุ้งก็เจอกับ ผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นคน ประเทศตุรกีนะคะไม่ใช่คนเยอรมันประเทศตุรกีค่ะซึ่งเขามาทำงานที่ประเทศเยอรมันผู้ชายประเทศตุรกีคนนี้ เขาอายุประมาณราวๆ35 ปีได้ตอนนั้นกุ้งอายุประมาณ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณ28 ปีประมาณนี้นะคะ เราก็เจอกันตอนกลางวันเขาเป็นคนที่ นัดขอเจอกุ้งเองด้วยความที่ เรา ไม่ได้แอนตี้กับ ผู้ชายว่าต้องมาจากประเทศไหนอยู่แล้ว คืออันดับแรกเจอกันก็เป็นเพื่อนกันก่อนอยู่แล้วเราไม่ได้แบบ รีบหรือปุบปับที่จะเป็นแฟนกันเลยในวันแรกอยู่แล้ว แล้ววันที่เราเจอกันเนี่ย เขาก็ ขับรถมารับกุ้งใช่ไหมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะพากุ้งอะไปนั่งรถเล่นแล้วก็คุยกันและที่ที่เขาพาเราไปก็คือเป็นน้ำตก เหมือนเขา พาเราขี่อ้อมไปจากหมู่บ้านออกไปแล้วก็เหมือนจะเป็นแบบ จะบอกว่าตีนเขาตีนภูเขาเล็กๆละมั้งแล้วมันก็จะเป็นเหมือน น้ำตกไหลมาจาก บนภูเขาลงมาแล้วมันจะเป็นเหมือนมีคนแบบก่อกำแพงขึ้นมา เป็นกำแพงปูนนะคะแล้วเขาก็จะมีก๊อกน้ำ สำหรับใครที่ จะมากรอกน้ำเอาไปกินได้เพราะน้ำตรงนี้มันเป็นน้ำตกเหมือนเป็นคล้ายๆกับน้ำแร่เขาก็พากุ้ง ไปชิมน้ำตรงนั้นเปิดก๊อกชิมเลยนะคะ ก็รสชาติมันคล้ายๆกับน้ำแร่ที่เราเคยซื้อเป็นขวดจากซุปเปอร์มาร์ทอะไรประมาณนี้นะคะ ก่อนหน้าที่เราจะมาถึงเนี่ยก็จะมีผู้ชายตุรกีประมาณ2คนที่เขากำลังนั่งกรอกน้ำอยู่แล้วเหมือนเขาจะกรอก ไปเยอะมากเป็นลังๆเลยนะเป็นขวดเต็มเลย เอาขวดเปล่ามากรอกโดยเฉพาะเลยเหมือนเขาจะกรอกไปขายหรือเอาไปไว้กินอะไรสักอย่างนะคะ หลังจากที่เราชิมน้ำกันเสร็จใช่ไหม เราก็ขึ้นมาบนรถแล้วด้วยความที่ไอ้ผู้ชายตุรกีที่พาเรามาเนี่ย เห็นว่าผู้ชายตุรกี2คนที่อยู่ด้านนอกเนี่ยเขามองจ้องมองมาที่เราแล้วเหมือนเขาซุบซิบเหมือนนินทาเรา2คนอะไรประมาณเนี้ย แล้วไอ้ผู้ชายที่มากับเราเขาก็เลยบอกเราว่า เธอจูบฉันสิเหมือน หันหน้ามาหาเราแล้วก็บอกว่าจูบฉันสิ เราก็งงเนาะเราก็บอกว่าทำไมจูบฉันไม่จูบ คือ เราเจอกันครั้งแรกเราก็ น่าจะยังไม่ถึงชั่วโมงซะด้วยซ้ำเขาจะให้เราจูบเขาเราก็บอกเราไม่จูบ ในเจอกันครั้งแรกเราไม่จูบเธอจะบ้าเหรอฉันไม่จูบเขาก็เหมือนจะจูบเราเราก็บอกเราก็ผลักเขาหนีเขาบอกว่าไม่เอา คือครั้งแรกฉันจะไม่จูบฉันไม่โอเคตรงนี้เราพูดอย่างเงี้ยเหมือนเขา โกรธเรามาก เพราะว่าตลอดเวลาที่เราคุยกันอยู่เนี่ยไอ้ตุรกี2คนข้างนอกมันก็ยังจ้องแล้วก็มองแล้วก็นินทาเราอยู่เลย นะคะและทีนี้ ไอ้ตุรกีคนที่มากับเราเนี่ยก็ออกรถอย่างแรงเลยเหมือน เขาโกรธเราที่เราไม่ทำตามที่เขาบอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้นะว่าเขาคิดอะไรอยู่ทำไมเขาต้องจะให้เราจูบด้วยอะไรประมาณเนี้ยเราคิดแค่ว่าเราไม่โอเคกับเขาเราเริ่มจะอยากกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ เหมือนขับรถออกมาจากตรงนั้นแล้วเขาก็ลัดเลาะไปในป่านะ มันก็เป็นเหมือนซอกซอยเข้าไปแล้วก็ทะลุมาอีกทีก็ จะเป็น ฝั่งหนึ่งจะเป็นแม่น้ำ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนรางรถไฟซึ่งตรงนั้นจะไม่มีชานชาลา รถไฟจะไม่จอดตรงนั้นเหมือนแค่ขี่ผ่านเท่านั้นเป็นทางผ่าน จำได้ว่าตรงนั้นก็จะเป็น ริมแม่น้ำตรงนั้น ค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่ ชื่อแม่น้ำลายนะคะ แล้วก็ริมตรงนั้นเนี่ยริมเขาเรียกว่าอะไรริม แม่น้ำตรงนั้นเนี่ยมันน่านั่งมาก มัน เป็นแบบสนามหญ้า ลายยาวกว้างเลยเหมาะสำหรับไปปิกนิกมากแล้วก็มีต้นไม้ ขึ้นมาริมแม่น้ำเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างใหญ่แต่ก็ไม่ใหญ่มาก คือรถเขาเอาไปจอดไว้ ข้างต้นไม้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้เนาะ อันนี้ก็รถเขาประตูก็สามารถเปิดออกได้อะไรเงี้ย แล้วก็ออกมา แล้วกุ้งก็ออกมาฝั่งนี้เนาะ แล้วก็ เหมือนเราคุยกันนิดหน่อย ประมาณว่ากุ้งก็คุยกันประมาณกับเขาว่า เออวิวตรงนี้สวยดีนะ เนี่ยคุณมาบ่อยเหรออะไรประมาณเนี้ย เหมือนคุยกันนิดๆหน่อยๆอ่ะ คุยเรื่องวิวนี่แหละ เราแบบ ก็บอกเขาว่า เออสวยดีอ่ะ ฉันไม่เคยมาเลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วทีนี้ เหมือนเรากำลังชื่นชมบรรยากาศ ชื่นชมวิวตรงนั้นอยู่ ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรนะ เขาอยู่ด้านหลังเรา เขาผลักเราติดกับต้นไม้ ข้างรถเขาแหละ ติดกับต้นไม้ แล้วตัวเราก็เหมือนแบนเป็นตุ๊กแก ติดกับต้นไม้ไปแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ เขาก็เหมือนมือเขาอะพยายามที่จะปลดกางเกงเขาลง แล้วก็เอื้อมมือมาพยายามที่จะ ปลด กางเกงยีนเรา ลงเหมือนกัน เหมือนจะพยายามจะข่มขืนเราอะนึกภาพออกไหม เราก็ถามเขาว่าเธอทำอะไร เราก็พยายามที่จะ ผลัก ตัวเราออกจากต้นไม้ แต่ด้วยความที่แรงผู้ชายอะ เขาผลักเราแบบอย่าง แรง แล้วก็ ทำให้เรากระดุกกระดิกไม่ได้เลย เราก็ด้วยความที่เรากลัว เราก็หันซ้ายหันขวา คือไม่มีใครเลยนะตอนนั้น เราก็พยายามแบบยื้อกางเกงของเราไว้ใช่ไหม ไม่ให้เขาดึงลงไปได้ เราพยายามแบบ กำไว้แน่นเลย ไม่ให้เขาปลดกระดุมได้ใช่ไหม เขาก็เลยเลือกที่จะไปปลดกระดุมของตัวเขาก่อน เหมือนถอดกางเกงของเขาก่อน เราก็กลัวมาก ด้วยความที่เราตกใจเนาะ เราก็ทำอะไรไม่ถูก หันซ้ายหันขวา พยายามที่จะหาคนมาช่วยเรา แต่ณตอนนั้นวินาทีนั้นไม่มีใครผ่านมาเลย เราก็แบบอุ๊ยทำยังไง ใจตุ้มๆต่อมๆ ไม่รู้จะทำยังไง เราก็ได้แต่ถามเขาว่าคุณจะทำอะไรอ่ะ คุณจะทำอะไรอย่างเงี้ย ตลอดเวลา เขาก็บอกให้เราอยู่นิ่งๆนะคะ แต่ก็เหมือนโชคดีของเราหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ เหมือน ระยะไกลๆประมาณ100เมตร เหมือนมี ครอบครัวหนึ่ง เขาพาลูกของเขาเล็กๆอะค่ะ ประมาณน่าจะ 3-4 ขวบได้ มาเดินเล่น นะคะ ด้วยความที่เด็กเขาอยากรู้อยากเห็น เขาก็ชวนแม่เดินมาทางที่เราอยู่พอดี เสียงเด็กก็ เล็กๆแหลมๆมาแต่ไกลเลย เหมือนเขาก็ตกใจ เราก็แบบ เฮ้ย มีคนมา เราก็เหมือนแบบ เหมือนดีใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ ด้วยความที่เขาตกใจเขาก็รีบดึงเราเปิดประตูรถแล้วผลักเราเข้าไปในข้างในด้วยความที่เราตกใจเราก็ยังไม่ได้ร้องให้ใครช่วยแล้วเราก็เหมือนสับสนในสมองด้วยว่าถ้าเราร้องเขาจะได้ยินไหมมันอยู่ไกลเกินไปหรือเปล่าถ้าเราร้องแล้วเขาจะไอ้ผู้ชายคนนี้มันจะปิดปากเราแล้วจะฆ่าเราหรือเปล่าแล้ว คนนั้น ที่เขาเดินกันมาเนี่ยเขาจะเห็นเราหรือเปล่าเขาจะช่วยเราทันไหมคือสมองมัน คิดเยอะอะ สับสนไปหมดเลยว่าเราจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ทันได้คิดหรอกไอ้นี่ก็ผลักเราเข้าไปในรถแล้วก็ปิดประตูแล้ว ทีนี้เราก็ด้วยความที่เรากลัวเนาะ ถ้าเราร้องในรถคือเราคิดเลยว่าไม่มีใครได้ยินแน่นอนเราก็เลย เรื่องที่จะใจดีสู้เสือแล้วก็คุยกับเขาดีๆก็บอกเขาว่า เธอฉันยังไม่พร้อมเลย ขอให้เธอพาฉันไปส่งบ้านก่อนได้ไหมเดี๋ยววันหลังเรา ทำความรู้จักกันมากขึ้นเดี๋ยวเราไปโรงแรมกันนะไม่งั้นก็ไปอพาร์ตเมนต์เธอก็ได้หรือไปอพาร์ตเมนต์ฉันก็ได้โอเคไหมอะไรเงี้ยตอนแรกมันก็ไม่ยอมนะมันบอกว่าไม่เธอต้องทำให้ฉันก่อนตอนนี้มันก็จับหัวเราลงใส่กระปูของเขาเลยนะ แต่ด้วยความที่เราขัดขืนเนาะ เราก็พยายามแบบผลักออกอะไรเงี้ยแบบพยายามผลักไม่ให้โดนหน้าเราอะไรเงี้ย เขาก็แบบคือเรายื้อยุดฉุดกระชากกันอย่างเงี้ยไปมา แล้วก็ครอบครัวนั้นด้วยความที่เขาก็ใกล้เข้ามา ทางรถเราเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้ว ไอ้นี่มันก็เหมือนแบบทั้งกลัวทั้ง ไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ย เราก็บอกฉันขอร้องแหละอย่าทำแบบนี้อย่าทำให้ฉันรู้สึกแย่เลยอะไรเงี้ยก็บอกเขาว่าเดี๋ยววันหลังอ่ะฉันสัญญาเลยฉันจะทำให้เธอเต็มที่เลยอะไรเงี้ย คือวันเนี้ยมันเป็นวันแรกที่เราเจอกันฉันยังไม่พร้อมจริงฉันชอบเธอนะไม่งั้นฉันไม่มากับเธอหรอกเราก็แกล้งพูดไปอย่างนี้เนาะ เธอก็น่ารักดีนะ ฉันก็เลยชอบเธอแล้วก็มากับเธอไงอะไรเงี้ยคือเราพยายาม พูดดี กล่อมให้เขาแบบใจเย็นลงก็เหมือนจะได้ผลนะเขาก็ใจเย็นลง เขาก็เลยบอกว่าโอเคได้แต่ฉันก็อยากให้เธอสัญญาว่าครั้งหน้าเธอจะยอมฉันจริงๆเขาพูดอย่างนี้เนาะเราบอกฉันสัญญาเลยครั้งเนี้ยฉันคิดว่ามันไวไปแล้วก็ฉันไม่เคยที่จะนอนกับใครในครั้งแรก ฉันเป็นคนเอเชียฉันถือเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนเขาเชื่อเรานะเขาก็ใจเย็นลง เหมือนอ่อนลงเขาก็เลยยอมที่จะไปส่งเราเขาก็ ยอมใส่เสื้อผ้ายอมปล่อยเราอะไม่บังคับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย เนาะ แล้วอีกอย่างก็ครอบครัวนั้นก็มาอยู่แถวๆกับหน้ารถเราแล้วด้วยเขาก็เลยเหมือนกลัวเหมือนระแวงด้วยมั้งเราก็ไม่รู้นะเพราะว่ากฎหมายที่เยอรมันจริงๆมันก็แรงอยู่ เหมือนเขาเอาจริงกับว่าเราอะนะ นั่นแหละสรุปแล้วมันก็พาเรา ขี่รถกลับบ้านไปในใจเราคิดแล้วว่า ฉันจะไม่ มาเจอเขาอีกจะบล็อกทุกทางอะไรเงี้ยหลังจากนั้นกุ้งก็บล็อกทุกทางจริงนะเขาไปส่งกุ้งก็รีบลงจากรถไม่แม้แต่จะเอ่ย คำลาอะไรสักคำเลย คือไม่พูดอะไรสักคำเลยพอถึงบ้านปุ๊บเปิดประตูได้ ขึ้นบ้านไปเลย ไม่สนใจเลย เขาก็ออกรถไปเลยแล้วเขาก็เหมือนพยายามที่จะทักกุ้งมานะกุ้งเห็นข้อความกุ้งก็บล็อกไม่ตอบไม่อะไรเลยบล็อกทุกทาง ไม่ติดต่อไม่อะไรเขาอีกเลย หลังจากนั้นกุ้งก็สัญญากับตัวเองเลยว่ากุ้งจะไม่เจอกับผู้ชายตุรกีอีกเลย กุ้งจะไม่คุยไม่นัดเจอ เหมือนแอนตี้ผู้ชายตุรกีไปเลยหลังจากนั้นนะคะ และเวลานัดเจอใครเนี่ยกุ้งก็จะเลือกสถานที่ที่คนพลุกพล่านอย่างเช่น ถ้าอยากจะไปเดินเล่นก็ไปสถานที่ที่คนเขานิยมกันไปเดินเล่นตรงนั้นดีกว่าหรือไม่ก็ไปร้านอาหารเลย หรือไปที่ไหนก็ได้ที่ ไม่ใช่ สถานที่เปลี่ยวๆเหมือนที่กุ้งทำตอนแรกเราก็คิดว่าตอนกลางวันมันคงไม่เป็นไรแต่กุ้งคิดผิดคือเราคิดได้ว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่เมืองไทยมันเป็นประเทศ ที่เจริญแล้ว คือ คงจะไม่มีเหตุการณ์พวกนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่คิดผิด มันมี แฟนเคยเล่าให้ฟังอยู่ว่ามันมีบ้างแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยหรือไม่ได้มีเยอะเหมือนบ้านเราบ้านเรานี่เกิดขึ้นแทบทุกที่ใช่ไหม อย่างว่าเลยค่ะคนดีคนช่วยมันก็มีทุกที่แหละเนาะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่เจริญแล้วหรือยังไม่เจริญก็ตาม ยังไงก็ กุ้งก็หวังว่าเรื่องราวของกุ้งในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ ใครหลายๆคนที่มาอยู่ในต่างแดนใหม่ๆนะคะอย่าไว้ใจใครง่ายๆเหมือนกุ้งเนาะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนท่องให้ขึ้นใจว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเอง ค่ะสวัสดีค่ะ